พระบ้านๆแบบนี้อาจมีราคาหลักพัน สวัสดีครับผมอาร์มนะครับ วันนี้นะครับมีคนเอาพระแบบนี้นะครับมาขายนะครับ ขายยกกองเลยนะครับ เป็นพระบ้านๆแบบนี้นะครับ พระกล่องแบบนี้นะครับ ที่อื่นอาจไม่รับนะครับ แต่ที่นี่รับนะครับ พระเก่าพระใหม่นะครับ ถ้ามีราคาในตลาดผมยินดีรับเช่านะครับ บางคนนะครับไม่รู้นะครับว่าพระแบบนี้นะครับจะมีราคาหรือเปล่านะครับ ตามท้องตลาดนะ อย่างในนี้นะครับมีพระหลักสิบถึงหลักพันนะครับ ผมคัดให้นะครับให้ราคามาตรฐานนะครับ ตลาดเล่นแบบไหนผมให้ราคามาตรฐานนะครับ อย่างในนี้นะครับเป็นพระกิ่งภปรปี 08 วัดบวรนะครับ ราคาตลาดเล่นหลักร้อยปลายถึงหลักพันนะครับ บ้านใครมีแบบนี้นะครับ ลองทักเข้ามาได้นะครับ อาจจะมีพระราคาหลักพันนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่านะครับ เหรียญไทยเก่า พระเครื่องพระบูชานะครับ ทักไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ